เป็นรถน้ำศพมาแล้วสงสารนะ
ตรงนู้นเหมือนกัน
ซอยสิบสี่
พร้อมไหมคะอ่ะ
อ่ะเอา
ค่ะ
อ่ะ อ่ะอ่ะคุณหอมวันนี้ก็มาเป็นเจ้าภาพค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเอ่อ คุณแม่เหมือนสนิทกับทางหุ้นส่วนที่ร้านค่ะก็เลยเอ่อให้เรามาเป็นตัวแทนเจ้าภาพด้วยค่ะ
อืม
ค่ะทราบข่าวช็อกไหมคะ
ช็อกมากค่ะ เพราะว่าเราเหมือนเราก็ไม่เคยรับรู้อะไรมาก่อนเนาะ แล้วหอมว่าคุณแม่เป็นที่รักของคนในวงการ
อืม
เพราะว่าแม่บอยน่ารักมาก ช่วงที่แบบ เข้าวงการมาใหม่ๆอ่ะหอมกับบอยอ่ะจะเข้าวงการมาช่วงเดียวกัน
อืม
แล้วก็เวลาที่เราไปอีเวนต์อ่ะ ทำอีเวนต์ร่วมกับบอยบ่อยเจอบอยบ่อยมาก คุณแม่จะมาด้วยเกือบทุกครั้งเลยช่วงแรกๆค่ะ
อืม
ค่ะอืม
ก็เลยมีโอกาสได้เจอคุณแม่แล้วคุณแม่ก็น่ารักหอมว่าทุกคนรู้ในความน่ารักของคุณแม่ค่ะ
ค่ะหอมได้บอกเอ่อบอยหน่องพัดไงบ้างเอ่ยคะ
เจอแต่บอยยังยังไม่ได้เจอน้องเลยค่ะ คือหอมว่า ตัวเขาอะ น่าจะแบบน่าจะน่าจะเสียใจมากกับเรื่องเนี้ยเนาะครอบครัวหอมก็ไม่ไม่อยากดราม่าเพราะเรารู้ว่าครอบครัวเนี้ยรักคุณแม่มากขนาดไหน ทุกคนรักคุณแม่มากๆ วันนี้ก็มาในลักษณะของการให้กำลังใจมากกว่าค่ะหอมว่าบอยก็ไม่ได้อยาก
ค่ะร้าน ได้ค่ะได้ค่ะ
แบบ แบบนึงนะ รอปะรอเครื่องบินไปปะ
อ่าได้เออ
อ๋อ ก็คือหอมก็ไม่ได้อยากเอ่อมา feel ดราม่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเอออยากให้กำลังใจให้เขาเข้มแข็งมากกว่าค่ะ แล้วก็ตัวบอยกับหอมเวลาเจอกันก็จะ feel แบบตลกตลก
อืม
ใส่กันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ร้านวันใหม่ราคาที่เจอเป็นไงบ้าง
วันใหม่หอมเจอเขาตอนเด็กๆกับคุณแม่ค่ะ ซึ่งตอนนี้เขาโตหอมว่าเขาจำหอมไม่ได้หรอกอืมแล้วก็
อืม
เท่าที่เราติดตามข่าวน้องก็ hurt แหละเพราะน้องสนิทกับคุณแม่มากๆค่ะ
อืม แต่ละคนแบบพวงหรีดเยอะมากเลยรู้สึกไงคะพอมาโอ้โหแบบ
รู้อยู่แล้วว่าพวงหรีดจะต้องเยอะแน่ๆ เพราะว่าคนรักคุณแม่เยอะมากจริงๆค่ะ
อยู่บ้านนี้ก็น่ารักทั้งบ้านด้วย
น่ารักทั้งบ้านจริงๆ แล้วตัวคุณแม่น่ารักแบบน่ารักมากๆ คือคุณแม่เป็นวัยรุ่นมากทุกครั้งที่เจอกันค่ะ
อืม อยากอยากจะบอกอะไรคุณแม่หรือให้กำลังใจไหมคะ
เออ ครั้งนี้ก็อาจจะเป็นการเดินทางไกลสำหรับคุณแม่นะคะ ก็ หอมขอให้การเดินทางครั้งเนี้ย คุณแม่แบบไปสู่สุคติเนาะ
อืม
อืม
ค่ะ
มันเป็น เราเราว่าเราสนิทกับคุณแม่เนาะในคนในวงการอะรวมไปถึงนักข่าวด้วยอะผมว่ารู้สึกเรารู้สึกไม่ต่างกันเลย ไม่ได้รับรู้มาก่อนว่ามีอาการป่วยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหอมว่าก็เป็นความตั้งใจของครอบครัวที่ ที่อยากจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับพอพอคนนอกมารู้ทีเดียวเราก็เลยรู้สึกใจหายนิดนึง
ค่ะแต่แต่เชื่อว่าแม่ถ้าได้เห็นภาพที่คนรักครอบครัวก็น่าจะแบบใจชื้นเนอะ
คุณแม่เป็นคนโพสิทีฟ มากๆนะคะ
อืม
ทุกครั้งหรือเวลามีข่าวอะไรตอนนั้นน่ะหอมจำได้ว่าหอมเอาจริงๆนะคะหอมดังเพราะหอมเป็นข่าวไปดูหนังกับบอยปกรณ์ตอนนั้นหอมจำได้
อ๋อ
นั่นคือยิ่งกว่าผลงานใดๆนะคะคือเราดังมาจากนั้นและเราอ่ะก็แบบถามเคยถามคุณแม่ว่าซีเรียสไหมเพราะว่าลูกเป็นพระเอกคุณแม่น่ารักมากบอกแบบไม่ซีเรียสเลย
อืม
คือเรารู้สึกว่าโหแม่บ้านเนี้ยน่ารักจังเลย
อืม
แล้วแล้วความน่ารักของคุณแม่ก็เสมอต้นเสมอปลาย
อืม
ทุกครั้งที่เจอจริงๆอะค่ะ
หลายคนยกให้ครอบครัวพี่บอยเป็นครอบครัวต้นอย่าง
ตัวอย่าง
ตัวอย่าง
ก็ไม่แปลกใจเลยค่ะทุกๆครั้งหรือทุกๆเรื่องที่เขาแสดงออกมา ครอบครัวนี้น่ารักมากจริงๆอะค่ะอืมแล้วเราก็เสพสื่อเราทุกครั้งที่เราเสพเนี่ยเรารู้สึกว่ามันได้พลังบวกทุกครั้งเลยอะเป็นครอบครัวที่เราดูแล้วเรายิ้มทุกครั้ง
อืม
นี่ขนาดเราเป็นคนนอกเรายังรู้สึกใจหายฉะนั้นวันนี้หอมแบบ คิดแทนครอบครัวเขาเลยว่า เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากแล้วครอบครัวน่าจะใช้เวลาในการผ่าน ผ่านช่วงเวลานี้อย่างยากลำบากจริงๆอ่ะก็คือเป็นกำลังใจให้แบบสุดๆเลยค่ะ
อ่าขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่หอม ใช่ใช่ถ้าแบบ
วันนี้มาเร็ว
อ๋อปกติพี่จะมา
จะมีหนึ่งคนที่
ถูก แล้วเราก็ชอบกินด้วยใช่ไหมทุเรียน อืม แม่ชอบกินมากเลยใช่ไหมทุเรียน
เดี๋ยวไปถามพี่หอมให้กันนะ
เอ่อเราปอกเองไหม ปอกเองไหมเลย
แบบแบบว่าอยู่ในตู้ก็แคะ
อ๋อ
แม่ปอก
ชอบชอบอะไรวันใหม่หมอนทองเนาะ
หนูชอบกินแบบกรอบนอกนุ่มใน
อ๋อ
อืม
กินได้หมด
แต่เฮียบอยไม่ชอบเลย
ไม่ชอบเลย
ไล่เราไหมแบบว่าไปกินที่อื่น
ไม่เคยกินตอนอยู่
อ๋อ นึกว่าจะแอบต้องแอบกินอะไรอย่างงี้ <laughs> เอ็นดู
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
ถ่ายรูปได้ไหมครับ
ยิ้มหน่อย
อะไรนะครับ อุ๊ย ผมแอบตัดเองหรือเปล่าครับ
ตัดเองค่ะ
ไม่ต้องถามไม่ต้องสืบ โอเค
ไอสื่อน้อย
อ๋อ เป็นไอเสืออ๋อ โอเค
เข้าปะ ทำไมมันไม่เข้า
มันอาจจะหมด
ขอเข้าหน่อยขอเข้าหน่อย
สวัสดีครับ
ได้ป่ะแว่
ชื่ออะไรครับ
ปิดไปปิดตอนไหนนะ ปิดเทอมวันไหน
สิ้นเดือน อ๋อ
แต่ช่วงนี้ต้องสอบ
ช่วงนี้สอบแล้ว
หนักเลยดิ พอ
สอบเสร็จแล้ว
โอเคก็ชิว
รอปิดเทอมไง
อ๋อปิดไม่เท่ากันอย่างนี้หรอ
แต่ละชั้นอินเตอร์ไม่เท่ากัน
ไม่หมายถึงว่าระดับชั้นอะระดับเกรด แต่ตอนนี้เรารออะไรเรารอ
ก็เรียน
อ๋อรอเรียน
ก็เรียนแล้วก็ทำกิจกรรม
กิจกรรมวันวันใหม่ชอบทำอะไร
จอยพี่โอมน้องมันรอรับเนี่ย เจ้าภาพ
สวัสดีพี่วันใหม่กันครับ
น้องปกป้อง
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไหนตั้งแต่อันไหนอ่ะ
อืม